สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะฮะวันนี้อยู่กับอาจารย์นะฮะอาจารย์โจ๊กนะครับผมอ่าวันนี้เราจะมาสอนวิธีลงโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะฮะที่สามารถเล่นเกมในเอ่อเล่นเกมในคอมนะครับเป็นเป็นเกี่ยวกับโปรแกรมที่เอาเกมในมือถืออะเอามาเล่นในคอมได้หรืออะไรต่างๆที่ ใน โทรศัพท์สามารถเอามาเล่นในคอมได้นะครับ ซึ่งบอกก่อนว่ามันเป็นของ Android นะครับ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าฮะพูดมากฮะไม่ได้ต้องทำให้เห็นภาพ นะครับ อย่างแรกเลยเขียนเข้าที่ Google นะครับ แล้วก็เขียน Nox ไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็เข้าอันแรก ดาวน์โหลดเลยครับ สักพักก็รอสักพักนะฮะจะดาวน์โหลด นะครับอ่าหลังจากที่เราโหลดเสร็จนะฮะกดเปิดโปรแกรมนะครับผ่านตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าใครเดี๋ยวนะกดผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าใครหาไม่เจอก็ เข้าไปที่ My Com นะครับ แล้วก็เข้าไปดูข้างๆแถบข้างๆนะที่เขียนคำว่าดาวน์โหลดนะครับผมแล้วก็จะเจอคำว่าโปรแกรม Nox อยู่นะครับผม แล้วก็กดเปิดฮะ yes อ่าอันนี้ สามารถเลือก install ได้ครับ อันนี้คือ install ลงไว้ Drive C กับกดกดปุ๊บปุ๊บก็เสร็จของมันเลยนะครับ แต่สำหรับใครที่ ไม่อยากเก็บไว้ Drive C นะฮะกดที่ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเปิดไฟล์ นะฮะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเออเลื่อน ผมลงไว้ที่ Drive C นะครับ แล้วแต่คนนะฮะ เดี๋ยวผมสร้าง new ใหม่นะฮะ X นะครับ โอเค แล้วก็ install ไปเลยทีเดียวนะครับ มา ทีนี้ก็รอมันโหลดสักครู่ นะครับ อ่า ตอนลงโหลดจากจากเอ่อ Google นะฮะ Nox มัน กินไม่ใช่กินนี่เขาเรียกว่าใช้ดึงเน็ตแรงอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งที่ว่าขึ้นอยู่ที่กำลังเน็ตคนนะฮะ โหลดช้าโหลดนานหรือโหลดเร็วก็ขึ้นอยู่ที่เน็ตนะครับ อ่า เดี๋ยวรอมันเสร็จก่อน จะค้างนะภาษีละ อ่ะระหว่างรอนะครับ เข้า Google เลยครับ พิมพ์ฮะ Google Chrome นะครับ โอเค Google แล้วก็มา อ่า โปรแกรม Nox นี้จะเปิดไฟล์เฉพาะ เอ พี เค นะครับผม ซึ่งที่ว่าเราจะเขียนไปเลยครับ เอ พี เค อ่า search ฮะ แล้วเข้าไปที่ เอ พี เค App นะครับผม ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เนี่ย Pokemon Go ใช่ไหม จะเอาอะไรดีฮิตๆหน่อย Pokemon Go ไม่เอาอ่ะ หาเกมดีๆก่อน <coughs> ดูดูหน้าตาคนเรื่องมากเลยเนาะ เอาเป็น อันนี้แล้วกัน เอก้า หนอนฮะ ไปดาวน์โหลด เรียบร้อยครับ รอมันดาวน์โหลด สองนาทีหนึ่งนาทีก็เสร็จ ส่วนนี้โหลดเสร็จใช่ไหมก็สตาร์ทเลยครับ <coughs> สตาร์ท รอครับ รอ <coughs> ไม่ยากไม่ยากโปรแกรมลงไม่ยาก ขึ้นอยู่ที่ว่า อยากลงแค่ไหน เออ รอก่อน เร็ว เร็วอีก ยัง นะฮะก็นี้ก็รอมันดาวน์โหลดไปเรื่อยๆนะครับ มีเกมเยอะแยะฮะ หาไม่เจอก็ search search หาได้ search หาได้ตรงนี้ อ๋อ รอมันโหลด รอมันโหลดไปสักพัก เดี๋ยวก็เสร็จ นะฮะโปเกมอนโกก็เล่นได้นะครับ เอาจริงๆนะฮะ เปิดเล่นได้ แต่ไม่อยากสอนนะครับ ไม่ใช่ไม่อยากสอน ถ้าอยากรู้จริงๆ เดี๋ยวบอกก็ได้ สอนก็ได้ ไม่ยาก เล่นง่ายๆ เล่นในคอมได้ อ่า พอเข้ามาหน้านี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ก่อนอื่นเลยครับ ต้องเข้าไปตั้งค่าก่อนนะครับผม อ่า มา มา root ตรงนี้ก่อน เปลี่ยนจาก ตอนแรกมันมาถึงมันจะเป็น off นะครับ แต่ให้เปิดมาเป็น on แล้วกด save ไปนะฮะ แล้ว แล้วก็มันจะ restart ให้แบบ อ่า re เนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ เออ reset now ปึ๊บ แล้วก็รอมัน รอมันเด้งขึ้น รอมันเด้งขึ้น เนี่ย มันก็จะโหลดใหม่อีกทีนะครับ อืม <coughs> อืม เปอร์เซ็นต์แต่เปอร์เซ็นต์นี่ทำใจกูหายวูบวาบเลย เออ มาแล้ว นะครับ เนี่ย มันจะมาเป็น off อย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยเปลี่ยนมาเป็น on ไม่ใช่ค่อยเปลี่ยน <laughs> คือมันเป็นอยู่แล้ว แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น on แล้วก็ save แล้วก็ reset now ไปนะครับ อันนี้คือ ทำวนกลับให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะ ตอนดาวน์โหลดมามันจะมีสองโปรแกรมนี้มาให้นะครับ ก็คือ Nox กับ อีกโปรแกรมหนึ่งที่คล้ายๆ Nox นะครับ มันเป็นอันเดียวกันแหละฮะ แต่ให้แนะนำให้เข้า Nox ครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาอธิบายอีกครั้งฮะ อันนี้มันเป็นคลิประยะสั้นฮะ มีเวลาไม่มากนะครับ จะมาอธิบาย อ่า เกี่ยวกับ โปรแกรมนี้ไม่ไม่ละเอียดพอ เดี๋ยวค่อยมาเปิดคลิปสอนจริงๆ ถ้าคนอยากรู้จริงๆนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ การที่เราจะเอาเกมที่เราโหลดมาแก้ไฟล์ เอ พี เค นะครับ ของ เอ กา นะฮะ เข้ามาที่ เอ พี เค ตรงนี้มันจะเขียนว่า เอ พี เค ไฟล์นะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีครับ แล้วก็กด ตรงนี้ฮะ ไปหนึ่งที แล้วก็รอมันจะขึ้นนะครับ สักครู่นะฮะ โอเค เมื่อกี้ธุระส่วนตัวนะครับ โอเคมา ต่อนะฮะ คราวนี้พอเราเปิดมาหน้านี้ใช่ไหมครับ กดเข้าไปฮะ แล้วก็กด Open นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้คือมันแจ้งเตือนนะว่ากำลังดาวน์โหลดอยู่ แล้วก็ add ครับผม add ไปหนึ่งที แล้วก็รอ นี่ไง เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ อ้าว อ้าว อ๋อ อ๋อ มันเข้าให้เลยนะครับ นี่นะฮะ แอดปุ๊บ แล้วก็ถ้ามันมาได้เมื่อกี้ก็กดเข้าโปรแกรมได้เลยนะครับ อ่ะ เรามาเล่น นะครับ เกมนี้สักแป๊บหนึ่ง อ่ะ เราทำแบบ ไม่ช้าก็เร็วนะครับ คลิปมันเป็นคลิประยะสั้นนะครับ อ่ะ เล่นได้ฮะ ไม่เชื่ออย่าหาว่าโม้นะครับ เดี๋ยวเข้าออนไลน์ให้เลยดีกว่า นี่เล่นได้ โอ้ทำไมกระตุกจังวะ ไม่เป็นไร อันนี้ เดี๋ยวค่อยมาเลือกอีกที นี่ออนไลน์นะครับ นี่เล่นแบบออนไลน์นะฮะ อ่า โหโคตรเทพ แค่ survey เกมให้ดูเฉยๆนะ จริงๆเล่นได้เกมอื่นก็ได้นะครับ เกมอื่นจะไม่อาจจะไม่กระตุกเหมือนเกมนี้นะ เพราะว่าเพราะอะไรไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวค่อยไปหาวิธีแก้ให้นะครับ ไม่ใช่ เดี๋ยวค่อยหาวิธีแก้ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวค่อยทำ คลิปสอนเปิดอีกทีนะครับ โอเคฮะ วันนี้นะครับ อาจารย์อาจารย์โจ๊กนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคฮะ อยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยฮะ เดี๋ยวสอนนะครับ แต่บอกไว้ก่อนไม่สอนลงเกมเถื่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า